ลุ้นกล่องสุ่มกันไหมครับ เรามาลุ้นกล่องสุ่มกัน กล่องสุ่มเป็นปิ่นโตเนาะ
ระวังร้อนนะคะ
ครับ ฟึบ หนึ่งสองสามเฮ้ย ข้าวอะ ข้าวอยู่ชั้นบนนะ น่ากินมาก มีน้ำข้างใน มีน้ำข้างในต้องเป็นแกง แกงอะไร
เปิดดูสิ
แกงเขียวหวานหรือแกงเผ็ด หรือแกงจืด ฟึบ เฮ้ย แกงจืด มีไก่ด้วย
อันนี้คือเมนูต้มฟักมะนาวดองค่ะ
อ๋อโอเคของโปรดเลย อันนี้เป็นหนักๆแล้ว อันนี้ เบาๆนะ น่าจะต้องมี ผักอะไรสักอย่างหนึ่ง จากไร่ออร์แกนิก ฟราม เอ้ย ไม่ใช่ผัก
กุยช่ายหน่อไม้ทอด
กุยช่าย
อันนี้คุณแม่หนูทำ
โอ้โห สุดยอด ลุ้นลุ้น อันนี้ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่น้ำละฟรึบ เฮ้ย
ไข่เจียวมะเขือเทศจากสวนเรา
ไข่เจียวมะเขือเทศที่ไร่จากสวน นะครับ น่ากินมาก
ค่ะ
หอมมาก
ให้อร่อยนะคะอาจารย์
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ถ้าซดน้ำร้อนๆคงดีกับอากาศเย็นๆที่นี่
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
นะครับขอบคุณนะครับ <laughs>